ที่เข้ารับการอบรมครั้งนี้จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ท่าน ครูจำนวน สามสิบ ท่าน งบประมาณ ได้จากท่านพระครูเวฬุวันกิจจานุกิจเจ้าคณะตำบลดงน้อย เจ้ารองเจ้าวาดวัดเกาะแก้วเวฬุวัน พระกิตนพงศ์สิริปัญโย ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบางปลาร้าอำเภอท่าสร้างปราจีนบุรีสนับสนุนอาหารกลางวัน สองรูปนี้แล้วก็ งบประมาณได้จากแต่ละโรงเรียนสนับสนุนครับ สุดท้ายนั้นคณะผู้จัดทำต้องขออนุญาตท่านประธานที่เคารพหากมีงานนี้อาจตกบกพร่องเพราะว่าเป็นช่วงที่ วันนี้มีการอ่านออกระดับชั้นป หก ไม่ได้เข้าร่วมแต่คงจะมาพรุ่งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถ้าขาดตกบกพร่องก็ต้องขออนุญาตท่านประธานที่เคารพนั้นให้ความเมตตาด้วยครับขออภัยขอบคุณครับ
ครับท่านผู้อำนวยการ สถานศึกษา ทุกแห่งท่านสจ พุทธราชสารสจเขตอำเภอราชสาร ผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเป็นทั้งคณาจารย์และก็ผู้อำนวยการโรงเรียนที่ ในอดีตที่มาร่วมงานนี้ โดยครูอาจารย์ ที่เคารพรักและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณอย่างยิ่งที่ให้เกียรติผมมาเป็นประธานในการเปิดค่ายอบรม ค่ายวิทยาศาสตร์ซึ่งจากการกล่าวรายงานเห็นได้ว่า อำเภอราชสารซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆแต่เต็มไปด้วยคุณภาพ มีการจัดการเข้าค่ายทางวิทยาศาสตร์มาแล้วปีนี้เป็นปีที่สามซึ่งมีโรงเรียนทุกๆโรง ทุกๆโรง ในเขตอำเภอราชสารเก้าโรงรวมเข้ากันเป็นสิบโรงได้มา เข้าค่าย ในการฝึกทักษะ ในวันนี้ครับจะ ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าตามหลักสูตรนะ การศึกษาของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะการคิดคิดเป็นนะการคิดเป็นคือการคิดคำนวณนะคือในเชิงของคณิตศาสตร์การคิด การวิเคราะห์การสังเคราะห์การสรุปรวบรวมการแก้ปัญหาตลอดจนการคิดอย่างมีวิจารณญาณที่เป็นเป็นการเรียนการสอนในเชิงวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นซึ่งในการจัดการเรียนการสอนของ ของประเทศไทยแล้วกันเนาะจากผลจากการสอบโอเน็ตซึ่งนักเรียนที่สอบผ่านไปของป หก เนี่ยและป ห้า มีสอบ เอ็น ที National Test และก็การสอบอื่นอย่างเช่นวันนี้ก็มีการสอบว่าการอ่านเทศการอ่านในด้านภาษาไทยนะทุก วิชาหรือทุกสาระวิชา เป็น เป็นสาระที่เราต้อง ศึกษาเรียนรู้โดยเฉพาะการอ่านออกเขียนได้เป็นอันดับแรก ซึ่งถ้าเกิดว่า ประชาชนชาวไทยหรือ เยาวชนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มันก็ไม่สามารถจะไปศึกษา ในวิชาอื่นได้ นี่ตรงสองการคิดเป็นการคิดการคำนวณการ ประมาณการอะไรต่างๆซึ่งเป็นเชิงของสาระคณิตศาสตร์ทั้งอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ที่ที่สำคัญที่สุดคือการคิดวิเคราะห์แบบคิดแบบสังเคราะห์คิดแบบแบบวิวัฒนาการและสามารถเอา วิชาต่างๆมาบูรณาการในการ การเรียนการรู้การเรียนรู้ การเอานำไปปฏิบัติจริงและก็เป็นการเพิ่มทักษะของนักเรียนครับเป็น ฉะนั้นวิทยาวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่สำคัญซึ่งในการประเมินผลจะเป็น เอ็น ที โอ เน็ต ก็ดีนักเรียนผ่านในเรื่อง การคิดวิเคราะห์การสังเคราะห์การกรุ๊ปการรวม การกรุ๊ปการรวมมวลความรู้เพื่อจะเป็นการสรุปในการแก้ปัญหา ครับเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ทางน้องๆโรงเรียนเบญจมราชนฤมิตร ซึ่งเป็น คาดว่าต้องเป็น นักเรียน ห้องวิทยาศาสตร์ครูก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นศิษย์โรงเรียนเป็นครูก็เรียน เอกวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนเรียนเหมือนกันจบที่เรียนมาเหมือนกันก็ ในโรงเรียน ต่างๆสมัยก่อนไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาสอนนักเรียนก็สอนครูก็สอนนักเรียนบนกระดานบนกระดานเอาอันนี้ หลอดแก้วนะอันนี้สารตั้งต้นสารหนึ่งสารสองสามสาร